กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
อาจจะเดินพรอยู่ดีเป็นสุข
จ้ะ
นี่ไหน
แนวทางลาวพัฒนาของปู่เนาะค่ะ โอ้ปู่เลขวิ่งเข่าอยู่ค่ะมื้อวานนี่เนาะมื้อวัน ลาววันศุกร์ที่ผ่านมา ออก 294
หรือเขาเก้า เก้า
294 269 9มาหลักหน่วยตรงๆเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
ปู่จับให้95แม่แต้มเดียว95 69เนาะ แต้มเดียวแต้มเดียวเสียดายมาก
แม่น
แนวทางมีเข้ามีหลุด
เก้า 95ผมเป็น68ผม
แม่นอยู่หรอกค่ะปู่ งวดที่แล้ว35มันมาโอ้งวดที่แล้วให้38ออก37เนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้าที่วิ่งอยู่ได้เลขวิ่ง1ก็เข้าอยู่เนาะค่ะปู่เนาะ
เขาตลอดแล้วเลขวิ่งกัน
จ้ะ เลขวิ่ง งวด14นี่บ่มาเนาะค่ะเลขวิ่งเลขรูดบ่มา
แม่น
56มีหลุดบ้างเนาะปู่เนาะเขาบ้างหลุดบ้างเนาะ
แม่นล่ะ
เลขกัน
แม่นแม่นแม่น
ปั่นของงวดวันที่11มันนี่ออก14ผันไปออก อย่าง130ของงวดที่14ออก30ผันไปออกงวดหลังของวันที่11เนาะค่ะปู่เนาะออกย้อนหลัง
เออออกไล่หลัง
จ้ะ
ออกย้อนหลังอ่ะ เป็นยังไงผู้ดวงอะไร
แนวทาง จ้ะ
เป็นวิดวิดวัดวัดอยู่
มันนี่
โอ้ย
มีเข่าตรงๆกับ66นี่ก็มาตรงๆอยู่วันที่7เนาะ แล้วก็งวดวันที่4ก็เข้า9
แม่น
97 79เข้าล่างเนาะจ้ะ
แม่น
อันนี้งวดวันที่2ตั้งต้นเดือนมากกับเขาวิ่งรูด0เนาะค่ะปูเนาะ
แม่น
จับ06ให้04ออก06นี่ อันนี้ ใครอยากร่วมบุญร่วมท่านกับปูเนาะค่ะนี่เด้อค่ะข้างล่างสุดร่วมบุญซอย ปูซื้อหลังคาเนี่ยเนาะค่ะหลังคาอลูซิ่งมันบ่ปู
แม่นแม่น
บ่ทันได้หลังคาอยู่เนาะค่ะได้แต่ หลังคาที่เชื่อมเหล็กไว้เนาะค่ะ ขาดอยู่ 3,000 จ้ะ
นี่คนตกเลงเนี่ย
ขาดอยู่ 3,000 ร่วมบุญร่วมท่านกับปูเด้อ FC ผู้ใดมีโชคมีลาภเนาะ
แม่น
บ่ถูกเลขกับปูก็เฮ็ดบุญได้คือกันแม่นบ่ปู
แม่นแม่นร่วมกันเฮ็ดประปาน้อยแน่กองละร้อยละร้อยอ่ะ
อ๋อผ้าป่าน้อยบอกเพิ่นเฮ็ดมื้อใดค่ะปู่จังใดจ้ะ
อ่ะ
เอาว่า
บอก โยมมาแล้วบอกโยมเลยเฮ็ดประปา น้อยกองละร้อยละร้อย
อ๋อ
แค่คนละร้อยอ่ะไม่เฮ็ด
อ๋อเพื่อเฮ็ดหลังคาแม่นบ่ค่ะ
แม่น อยากมุ่งล่ะปู่อยากมุ่งคำใด
อ๋อ
คำมีมามื้อนี้ครับมื้อไปซื้อกับมุ่งทายออกให้เห็นโลดล่ะนี่
โอ้ ขาดอยู่เท่าใดก็ค่ะปู่
ขาดอยู่ 3,000 นี่แหละ
เอากระจันเดี๋ยวสิบอกคุณแม่ FC เพิ่นซอยแม่ FC เพิ่นมีโชคไผอยากได้บุญใหญ่เฮ็ดหลังคา
มันต้อง
ศาลาการเปลี่ยนเนาะ
มัน 2,800เพื่อ อันตะปอกตะปูนำขาดอยู่ 2,800 นี่แหละเพื่อตะปูมันตีละ 3,000 ซะ
อ๋อ
มื้อใดก็มื้อนั้นเลยมาก็ มามื้อนี้ก็มื้ออื่นไปซื้อเลย ทายให้เบิ่งเลยแหละมื้อฮื้อก็ได้ให้เบิ่งเลยมุงเรียบร้อยเลยล่ะ
จ้ะ ขาดอยู่ 2,800 รวมทั้งตะปูด้วย
ทั้ง 3,000 นั่นแหละทั้งรวมทั้งตะปูอ่ะ
จ้ะ ผู้ใดร่วมบุญกับปู่ซอยปู่แหน่นำวัดนำวาดอกว่าเดี๋ยวนี้ก็
แม่น
คือว่าล่ะเนาะ วัดใดเพิ่นขาดแคลนก็ซอยเพิ่นแหน่เนาะวัดใดเพิ่นรวยเพิ่นหลายก็เฮาก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะทุกวันนี้
แม่น
ทางศาสนาทางสงฆ์ก็มีเรื่องสีกาเข้ามาเนาะก็แยกแยะแหน่เด้อค่ะ FC ให้แยกแยะเนาะค่ะพระดีก็มีเนาะ
แม่น
ผู้มันอยู่
ได้เบิ่งนี่
ในศีลในธรรมก็มี
บ่แม่นหลวงหลายดอกอันนี้ก็ได้ เพราะว่าเป็นหมื่นเป็นล้านก็ ญาติเอาไปให้สีกาบุ ให้
<laughs>
2,000 3,000 ให้เบิ่งเลยว่าง่าย
ระวังสีกาแหน่เด้อปู่
โอ้ยบ่มีดอกกันว่านอกเขาว่า เอาที่ตาย 70-80 แล้ว
หายใจก็ยังบ่ทั่วท้องอยู่บ่ปู่
โอ้ย ย่างไปวินบาก็ได้ตัดไม้กันเท่าล่ะตาย
<laughs> พระบ่รวย
เอาผู้ละร้อยละร้อย ผู้ละร้อยเด้อเข้ากลุ่มผู้ละ
<laughs> พระบ่รวยอันสีกาบ่มาจ้องดอกแม่นบ่ปู่
โอ้ยเหลือหมดเว้ย ฟังเว้าแล้วเฮาโอ้ยแปดชาติเฮาก็บ่เคยเห็นดอก20 ล้าน20 ล้านเนาะ30 ล้าน เกิดมาแปดชาติก็บ่ได้บ่เคยเห็นคือเพิ่นดอก
ก็เฮ็ดไปนี่ล่ะเนาะปู่เนาะ อยู่ในศาสนานี่ล่ะ
อยู่ไป เพิ่นยังเว้าอันนี้ เพิ่นยังให้คำก่อนน่ะว่าไม่ต้องมีสตางค์ ถ้ามีสตางค์แล้วสติมันติดเพิ่นก็ยังให้คำก่อนไว้อยู่เด้
<laughs> ปู่ก็ยังเบิ่งอยู่แม่นบ่ปู่
เอกไว้ เดินเว้นที่สุด ม่านอันนี้มันม่านตัวแห้งเลยล่ะ
เสียงแต่เสียงเว้าก็ยังบ่ค่อยชัดอยู่ปู่ว่าสิหายใจแต่ละมื้อนี่เนาะค่ะปู่เนาะ
ม่านประกาศ แม่นโอ้ยมันนึกว่าฝันแล้วเราก็
<laughs>
โอ้ล่ะ
แยกแยะเนาะค่ะ
ยกมือนำบ่ได้
พระดีก็มีเด้อ FC เด้อศาสนาให้ดำรงไว้เนาะ
นี่ก็เล็กๆน้อยๆล่ะ บ่แม่นแต่ว่าถึงว่าเป็นแสนเป็นล้านว่า
ขาดอยู่ 3,000 เนาะค่ะ ใครร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีผ้าป่ากองละ 100 เนาะค่ะ ใครอยากร่วมบุญร่วมทาน สร้างศาลาหลังคา ซื้อหลังคาเนาะค่ะ พร้อมตะปู แล้วก็
สาธุ
แล้วก็อลูซิงค์เนาะค่ะ ขันหลังคา มุงแต่อันเชื่อมเหล็กไว้เนาะ ใครอยากร่วมบุญนะคะ ไม่มีโชคมีลาภก็ทำบุญได้เนาะค่ะ กองละ 100 ขาดอยู่ 30 กองเนาะค่ะ 30 กอง แม่น ร่วมด้วย แอด โจพารวยร่วมด้วยหนึ่งกองนะคะ หนึ่งกองไปก่อนเนาะ
กองผ้าป่าเด้อ ย่าเอ้ย กองผ้าป่าช่วย นั่นแน่ แม่น ยามฟ้ายามฝน
เอา เบิกบุญ ออกพรรษาละ ปู่สวดให้เพิ่นแหน่เด้อ คันเพิ่นทำบุญไปรายชื่อจังใด
สิสวดให้ สิสวดให้เลย
จ้ะ
จดรายชื่อมา นั่น
ให้เพิ่นมีโชคมีลาภแน่นะ
มีโชคมีลาภ เออ
เอาปู่
มีโชคมีลาภ
ได้ค่ะ
มีโชคได้ลาภ เอาเลยบ่
วิ่งรูดตัวใดจ้ะ
อ้าว วันจันทร์ที่ 21 เนาะ
จ้ะ
สิงหาคม ลาวพัฒนาวิ่งรูด 4
วิ่งรูด 4 จ้ะ
แม่น
ตัวเดียวบ่ค่ะปู่
ตัวเดียวเลยว่าบาดนี้ เอา
บ่ บ่มีรอง
บ่มีรอง
โอ้ เอาบาดนี้สามตัวค่ะ
546
546 ค่ะ
แม่น
จ้ะ
จับคู่ 46
เว้ย สามตัวมีชุดเดียวบ่ค่ะ
ชุดเดียวโลด เอากันๆ เลย
46 จ้ะ
แม่น 47
47 จ้ะ
48
48 ค่ะ
49
49 ค่ะ
ตัวกัน 59 เด้อ
ตัวกัน 59 ค่ะ
แม่นบ่
แล้วก็มีเท่านี้บ่ค่ะปู่
มีเท่านั้นล่ะ มันสิออก 46 นั่นล่ะ เต็งๆ เด้อ ยังได้ 46 ทั้งบนทั้งล่างอีกติ
มันเดือน 7 แล้วดิปู่ มันสิบ่ 47 บ่
เออ 47 ก็ได้นะ เก่งแค่ เก่งงั้นน่ะ 49 กับ 46 เด้อ ขีดเส้นใต้เด้อ
49 กับ 46 เนาะค่ะ ตัวเด่นเนาะ
แม่นแม่น ตัวเก่งน่ะ
จ้ะ แต่ส่วนใหญ่ออกแต่ตัวกันนี่เลขปู่ มาแต่ตัวกัน แม่น หลักๆ งวดนี้ก็สิบ่ออกย้อนหลังซะบ่ ย้อนหลังมีตัวใดแน่ ย้อนหลัง
ย้อนหลังคิดตัวใดพุ้น
นี่ เอาดูใส่กันเก่าใหม่เนาะค่ะ ความฝันเดิมเนาะค่ะ ฝัน 511 บ่ทันออกเนาะค่ะ ฝัน 511 บ่เขียนแล้ว เซาเขียนแล้วล่ะ แต่ว่าให้เบิ่งของเก่าใส่
ตัวเก่ามัน 95 98
แม่นจ้ะ 95 98 05 08 ตัวกัน 1518
บ่ย้อนดอก ซุมออกนี่ละ มันตกมาแล้ว
ตัวกันตัวใดคะปู่ ตัวกันนี่
ตัวกันตัวเดียว 59
โอ้ย ขออีกยักตัวเนี่ยเป็นหยังตัวกัน
แล้วมันขึ้น
ตัวกันนี่ขออีกจักโตได้บ่จ้ะ
ไม่
เลขปูนชอบบอกตัวกันแม่ก็สิว่า
นะตัวกันเก่งนะนะ
ตัวเดียวบ่
ออกตัวนี้ก็ เออตัวกันตัวเก่งเลยล่ะนะ
โอ้
ตัวท้ายสุดตัวนะ
ตัวกันนะคะ59เม็ดเดียวเด้อ
นี่แหละ ตัวสามตัวตัวนี่แหละเออ หลายตัวมันสิหลายคู่
เนี่ย เนาะ ยังว่าโอ้ยแอดอย่าไปขอนำปู่หลายๆมันหลายตัว ไอ้มันว่าเพราะโตกันปกติเพิ่นสิให้มาสองคู่ไหมคะ
เออ
ก็เลยว่าโตกันมื้อนี้มีคู่เดียว48กับ49แม่นบ่ปู่อันนึงเนาะ
แม่น
สามตัวแล้วตัวนี้โอ้ยลืมไปไหม
แม่นแม่น
กัน48 49แล้วก็59โอ้ยเนาะโจพารวยเอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
ตัวเก่งเด้บ่แม่นตัวกันเด้
จ้ะมันสิกลับหัวบ่ล่ะปู่56บ่
ฮะ
กลับเป็น56โอ้นี่เด้56มีอยู่ดีอยู่ในนี่ตัดเอาเด้อ FC มี546เนาะสามตัว
546ละ
จ้ะเอา5กับ6ตัดเอาได้นี่ก็มีเนาะเพื่อเก้ากลับหัวเด้อ จ้ะ
แล้วแต่ก็จะสิคิดเอาดอก
ค่ะ
แต่ถ้าอยากให้ตัด48กับ47ออกเลยเอาสามคู่เลย
จ้ะ คันตัดคือตัด 48 กับ 47
46 49 5 9 นั่น
เอาปู่อวยพรให้ FC มีโชคเด้อค่ะมื้ออื่น
เออขอมีโชคมีลาภเด้อขอมีดวง ทุกผู้ทุกคนเด้อ ตก เดือนใดก็มีจัดมีจัดไหลก็บ่เป็นท่าได้มื้อใดก็ได้
จ้ะ
เออวิทย์หน่อยวิทย์หลายอยู่ อ่า ดวงสามัคคีร่วมกัน ร่วมพลังใส่กันเนี่ยมันผู้นั้นมาเข้าผู้นี้มาเข้ามันได้ดวงดี ขอให้โชคให้หมานพอได้กินได้ทานนำแน่ ช่วยปู่แน่ นี่ยังหน่อยเดียว ถึงว่า โยมจะว่าโอ้ยบ่มีเงินไปเฮ็ดหยังเพราะว่า <laughs> ย้อนจะคิดเนี่ยเนาะเฮ็ดของส่วนรวมอะ เออ
แม่นอยู่ค่ะปู่
ขอให้โชคให้หมานเด้อ เฮ็ดไว้พอมีแฮง แล้วบ่มีแฮงก็ไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งนี่ล่ะ ผู้ใดเฮ็ดผู้ใดสร้าง
จ้ะ
ผู้ใดว่า
ค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
โอ้เจริญ
จ้ะ
สู่ผู้สู่คนขอมีโชคมีชัย ขอเจริญอยู่ดีเป็นสุข เจริญก้าวหน้าไปทุกเทื่อทุกเทื่อเอ้า
ค่ะปู่ค่ะสาธุค่ะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
นั่นเอา
จ้ะ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะถูกใจก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแน่เนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แล้วเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะก็ขอมีโชคมีลาภมีหมาน ไปข้ามโขงไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะ ค่าน้ำพริกค่าปลาทูอาหารเย็นเนาะก่อนที่จะไปแนวทางรัฐบาลไทย ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเฮงปังดังรวยทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ